เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยผมกลับมาสู่เกม Need for Speed Rivals นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของนักแข่งนะครับ ซึ่งก็ในช่วงนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะสังเกตว่าทำไมผมไม่ทำคลิปลง channel เลยนะครับ เพราะว่าเป็นร้อนในนะครับ สี่ จุดในปากนะครับผมทำให้พูดค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นก็เลยสามารถมาอัดคลิปต่อได้ฮะสำหรับฮอนก็อาจจะต้องรอไปสักหน่อยฮะ ก็พยายามทำเรื่อยๆนะครับผมก็แบบว่านะ เรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็ดูคลิป Need for Speed ไปก่อนแล้วกันนะผมอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะอืมเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ซึ่งรายละเอียดภารกิจของเราวันนี้นะครับอยู่ด้านขวามือเลยฮะ Silver นะครับให้ได้เหรียญทองแดง อ๋อให้แบบในโหมด Easy อ่ะต้องได้เหรียญเหรียญเงินนะฮะอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ Side Slam นะครับ Side Slam สลามอะไรนี่แหละเออสาม Racer นะครับก็ให้ชนพวกนักแข่งนะครับสามครั้งหรือเปล่าหรือสามคนอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ให้ชนะ head to head นะครับ จัดไปครับอ่าโอเคเราจะมาแถวๆไหนดี อืมอันแน่มาแถวนี้ดีกว่า หรือเปล่าวะเออที่ไหนก็ได้ลงไปเถอะเออนะยังไงก็ต้องไปหาขี่รถหาที่แข่งเองแหละ นะฮะโอเค อย่างแรกผมว่าจะหา head to head ก่อนนะฮะท้าใครแข่งไปเรื่อยแหละอืมจังหวะนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องรอนิดนึงฮะมีช่วงโหลดนะผมก็นะอย่าเพิ่งเบื่อไปก่อนแล้วกันนะ channel นี้ยังไม่ร้างนะครับผมก็พยายามทำคลิปเรื่อยๆเนี่ยแต่ถ้ามันป่วยเนี่ยถ้าแบบว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปากนี่ก็ต้อง <laughs> มันก็จริงๆแหละนะก็ต้องรอหน่อยแล้วกันนะครับ เอาละฮะมาแล้วโอ้โหไหนนี้ฮะมีตำรวจอยู่หนึ่งนายนะฮะโอ้โหนอกนั้นเป็นนักแข่งหมดเลยนะครับเป็นข่าวดีมากเลยนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องเกรงกลัวตำรวจตำรวจนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้เราก็ขี่ไปเรื่อยๆฮะเออไม่รีบไม่ร้อนนะครับผมเวลามีเยอะนะฮะเออถ้าคลิปยาวเกินก็ตัดไปสอง part นะครับผมซึ่งก็ง่ายดีนะครับผมแล้วคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินด้วยนะครับกำลังดีใช่ไหม โอเคแล้วก็ไปไหนก็ไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับโตแล้วนะครับแม่ไม่ว่านะครับ โอเค หาแข่งอะไรเรื่อยๆดีกว่าแบบแข่งแบบเอ้ยเจอแล้วอ่ะ โอ้แต่มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ไกลโอ้ยโอ้ยโอ้โหอยู่นี่เลยจ้าเอ๋เลยครับจ้าเอ๋เลยอ่ามียูเทิร์นกลับมาด้วยฮะมาเพื่อนเรามาเล่นกันดีกว่า เอาท้านะเอาเอาทางนี้เพื่อนไปไหนไปไหน โอ้มันจะโอ้ยโอ้ยผิดทางไปเฮียผิดทางทางทางนี้โอเคจัดไปฮะซึ่งก็ต้องชนะนะครับต้อง win นะครับ win อ่ะ head to head นะครับ โอเคคราวนี้เนี่ยคือเขาต้องกำหนดไว้เลยว่าเอ้ยกำหนดมาด้วยนะครับว่าต้องชนะนะครับช่วงนี้ก็นะ เอ้ยมันมาแล้วอ่ะ โอเคฮะทางทางยาวนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา เอ้ยมี shockwave อยู่นะความจริงใช้ได้เนี่ยไม่เอาดีกว่า เอ้ยมันมันได้ใช้ป่าวะเมื่อกี้ทำไมเห็นอะไรมันเรืองทรงเรืองแสงอะไรไม่เข้าใจยังไง ฮะนี่ไงต้อง drift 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 ลงหญ้า มันมาว่ะมันมาว่ะเออชนะแบบอย่างเงี้ยมันน่าภูมิใจฮะไม่ใช่แบบชนะขาดร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียหืม เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเราต้องล่อหน่อยนะฮะต้องล่อหน่อยต้องใช้ของหน่อยอย่างเงี้ยลงของมาใช้ของหน่อยเดี๋ยว ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยแข่งผิดคันแล้วเพื่อนมึงแข่งกับกูอยู่มึง เอาเอาอีกเหี้ยนี่อะไรฮะเสือกเหรอครับเสือกจอมพลเสือก เอออุ้ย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 โดนเอง <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนใช้แล้วโดนเองอ่ะ อ๋อเด็ดจริงๆฮะโอ้ยแต่ว่าอยู่ดีๆสแลมเรเซอร์สามคันโดยไม่รู้ตัวนะแต่มันไปไหนแล้วมันไปนู่นนะโอ้ ศูนย์จุดเก้า ไมล์ครับแพ้แล้วล่ะอย่างเงี้ย หรือเปล่าวะ ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์เฮ้ยชีวิตยังมีหวังเสมอครับผมเมื่อกี้ทำไมมันกดเบรกไม่ติดวะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยทันไหมยังทันอยู่ยังทันอยู่ ปวนตีนกูเหรอ shockwave หนึ่งทีครับเจ็บครับเจ็บตูดไอสัตว์เจ็บตูดฮะ แหม เดี๋ยวถ้าช่วงนี้ผมพูดไม่ชัดอะไรงี้ต้องขออภัยด้วยฮะเพราะยังเป็นร้อนในอยู่นะครับชนะมาหนึ่งดอกครับเอาต่อปะล่ะแก้มือป่ะมึงอ่ะแก้มือป่ะวะแก้มือก็แก้มือซิเออแก้มือแก้ตีนนี่แหละมึงมาอ้าวตำอ้าวตำรวจ เฮ้ยมึงจับไปคันข้างหน้าดิจะจับกูเออกูให้มึงนำก่อนเลยโอ้แล้วตำรวจทำไมต้องล่อกูด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะพังอ่ะเอ้าเหี้ยเข้าร้านซ่อมไม่ทันนะครับปล่อยไปแล้วกัน อืมการแข่งก็คือการแข่งเนาะโดนจับไม่เป็นไรฮะสี่พันอยากได้เอาไปเลยฮะตำรวจนะ อ่ายังตามยังตามอยู่ยังไม่ละง้อยครับตำรวจตำรวจ เอ อ่าโอเคโอเคยังเข้าดีอยู่ดีนะไม่ใช่ไปชนนะครับเดี๋ยวจะรถจะคว่ำเอานะฮะ ตอนนี้กูอยากนำมึงขึ้นมาเลยเนี่ยไอพอตำรวจอยู่ข้างหน้านี่คือแบบเออมึงอยากนำก็นำไปเลยมึงจะได้เจอตำรวจก่อนเนี่ยแต่ไม่เลยฮะตำรวจแม่งล่อคันหลังนะครับน่ะ โอเคไปแล้วต้องรีบนำแล้วฮะระยะทางโอ้ยหนึ่งจุดเก้าไมล์ครับก็ชิวๆไปก่อนนะ อืมค่อยไปกินเอาทางโค้งคือทางโค้งเนี่ย บอทมันเข้าโค้งไม่ค่อยดีบางคันนะแต่นี่มันรู้สึกจะดีอยู่นะครับ โอเคซึ่งในตัดก็มานะครับมาก็กดครับกดก็ยาวสิครับแบบนี้กดก็ยาวกดก็ยาวยาวก็ shockwave สิครับโอ้ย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 เหมือนมีเบดเมลฮะกอดสะท้อนหรือยังไงโอ้แหม เฮ้ยมีร้านซ่อมว่ะนี่ไงโหเข้าปั๊มหน่อยเออ นี่กูล่อทางลัดทางลัดได้เปล่าเอาไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเส้นชัยอยู่ฝั่งนู้นครับโอ้จบเลยชีวิตจบสิ้นสิ้นแล้วสิ้นลายเลยมึงอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจตำรวจมาครับตำรวจตำรวจอยู่ตรงตรงตรงข้างหลังนี่ฮะอ้าวตำรวจงงฮะอ้าวกูก็งงเหมือนกัน เอออ่ะอย่างน้อยก็มาเข้าเส้นชัยหน่อยแล้วกันเนาะเออเข้าไปแล้วเรียบร้อยฮะอ่าได้ที่สองโอเคไม่ต้องบอกครับกูรู้ครับแข่งกันสองคน นะครับอ้าวตำรวจมาครับมา ปล่อยเข้าไปฮะอยากจะตามก็ตามครับไม่ว่ากันครับตำรวจ เออเดี๋ยวเราต้องหนีให้ได้ก่อนนะครับจังหวะนี้นะครับเราเข้าปั๊มไปแล้วไงเออเลือดเราเยอะนะครับมันไม่ใช่เลือดหรอกมันเป็นเขาเรียกอะไรอะความทนทานนะครับเรียกว่าเลือดนี่แหมมันก็แปลกๆเนาะ เออแล้วบ้านอยู่ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะถึงหรือยังถึงเถอะจะได้เข้าบ้านเฮ้ย escape แล้วครับ ไม่ไม่ไม่ดีกว่าหกแปดพันเนี่ยจะกักทำไมเดี๋ยวรอยนี่ก่อนนะไอ้นี่เนี่ยไอ้สีสีส้มเนี่ยเปิดซูปอ้าวคันเดิมเหรอวะ อ้าวคันเดิมก็จัดสิครับมาสิครับมา กูขอแก้มือคืนตาเนี้ย <coughs> ไม่ได้แล้วบ้านอยู่ตรงนี้ไม่กลัวครับไม่สนฮะขอหน่อยแล้วกัน มา รถรถสีนี่จ้าบมากเลยนะบอกเลยนะครับแหมตรงนี้แย่ อากาศมันร้อนเนี่ยต้องแบบทำสีรถให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมหน่อยนะครับสีเหลืองดีไม่ทำสีแดงอ่ะนะ เออแต่มันรถมันแรงว่ะนี่ขนาด pursuit level หนึ่งนะเฮ้ยกูแต่มันก็ไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวมันไม่เกี่ยวเลยเนี่ยคือ pursuit level หนึ่งเลเวลสองมันไม่เกี่ยวเลยมันคือถ้าผมอยู่นานๆใน pursuit level ห้าเลเวลหกก็ทำได้คือแบบว่าถ้าเราเข้า safe house เนี่ยมันก็จะน่าจะ reset ใหม่นะครับ ก่อนนะมาแล้วมาแล้วจี้ตูดหน่อยนิดนึงปึ้มหน่อย shockwave โดนโดนไปปลายฮะแต่ก็เจ็บแหละเอ้ยแต่ทำไมไอ้นี่เลือดเต็มวะ น่าจะคนละคันกันหรือเปล่าคือรถบอทนี่แม่งสีรถมันจะซ้ำกันเยอะนะครับ มีอยู่ลายเดียว โอเคเอ้ยไอ้นี่มันเฟี้ยวอยู่ว่ะเฟี้ยวอยู่มันเฟี้ยวอยู่ เดี๋ยวรอในตัดนะกดในตัดฮะในตัดเนี่ยรอประมาณเกินเกินครึ่งหลอดอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรฮะโอ้เขาประชาชนเขาขับรถมาดีๆครับมึงไป ทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะเนี่ยโอ้โหไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้ เรียบร้อยฮะปลาแล้วก็ยาวๆครับ ศูนย์จุดหก ไมล์ฮะน่าจะ กินขาดหรือเปล่า เรียกได้ว่าฟุกนะครับอย่างนี้นะเออมันชนเขาพอดีนะครับโอ้ฟอร์ดมาแต่นี่มันแรงนะครับเนี่ยแม่ง บี เอ็ม แม่งสู้ไม่ได้นะครับมันคือถ้าเล่นกันแบบตัวต่อตัวเนี่ยผมผมสู้มันไม่ได้นะ แต่ตำรวจอยู่ข้างหน้าครับอ้าวแต่บ้านก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ไม่กลัวครับอ้าวตำรวจว่าไงอ่ะทำไมอ่ะมีปัญหาเปล่า ทำไมอ่ะเออทำไมตำรวจว่าไงเออเข้าบ้านได้ก็เข้ามาอืมโอ้โคตรขี้โกงเลยนะครับกูเข้าใจความรู้สึกเลยอะเวลาแบบเล่นเป็นตำรวจแล้วแบบไอ้พวกนักแข่งแม่งหนีเข้าบ้าน <laughs> เออ ก็ได้ตังค์มาเล็กน้อยครับก็อาจจะอัปเกรดรถหรือเปล่าคงจะไม่ต้องอัปเกรดแล้วครับช่วงหลังๆนี่รถแรงๆมันจะมาเยอะครับผมแล้วก็รอซื้อรถดีกว่านะครับอืมมันก็ไม่ต้องไปอัพอะไรมันมากครับ โอเคฮะตอนนี้ก็ให้ชนะ <coughs> ให้ชนะโอ้โหตำรวจอยู่นี่ฮะตำรวจแบบเป็น player ไอ้นี่ก็มีฮะ โอ้รู้สึกจะเริ่มมาแล้วครับหลั่งไหลมาแล้วตำรวจของเราโอเคเรามาตรงนี้แหละ อยากลงตรงไหนก็ลงฮะแล้วก็ขี่แข่งกันเหมือนกันหมดแหละ ไม่เอาแบบว่าตำรวจแจมนะไม่ชอบโอ้ยตำรวจมีสองคนแล้วครับจัดว่าเด็ดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราหา map map easy อะไรก็ได้เออ easy easy ขอแบบ easy เอาเอาแบบที่มันแข่งกับเขาอะเอาแล้วทำไมกด M แล้วมันไม่มี map ขึ้นมา อ่าเอาละต้องพึ่งพาตัวเองแล้วว่ะเฮ้ยทำไม map มันไม่ขึ้นวะ ถ้าไม่มี map เออแปลกประหลาด ไม่เป็นไรฮะเราขี่ได้เรื่อยๆครับหาเอง ไม่กลัวช่วยเหลือตัวเองครับ แต่ว่าต้องได้เหรียญทองแดงนะครับเอ้ยเหรียญเหรียญเงินนะครับไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรือเปล่า ไม่เอาที่มันเกี่ยวกับตำรวจแล้วอ่ะเบื่อเซ็ง เฮ้ยมันมีที่เหินมาครับที่เหินป่ะที่เหินปิ้วเน่อย่างเท่โอ้โหไอตอนกูได้ภารกิจเหินนี่ทำไมอ้าว ไอตอนกูได้ภารกิจเหินนี่ทำไมกูไม่มาตรงนี้วะโอ้มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวอ่ามีนักแข่งมาครับอ่าต้องทักทายกันตามภาษาหน่อย ว่าไงว่าไงว่าไงเฮฮัลโหลมาโอ้ไม่กะมัดแตงกะ ใช่มัดแตงป่าวะใช่ครับฟอร์ด มันมาอีกแล้วนะครับ ชอบจังเลยเนี่ยมึงฮิตเหรอมึงฮิตจังเลยเนี่ยฟอร์ดอะไรเนี่ยฮะเออคอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มหรือเปล่าอ่า โอ้แต่อันนี้มันคนละสีครับสีคล้ายๆกูเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันมีลายมันมีลายแล้วไม่มีลายครับไอ้คันนี้นี่แบบคันเกี้ยงในเทศสุดแล้ว บี เอ็ม ผมไปเอาลายออกมาแล้ว เออ อ่ามามาขอตีตู้หน่อยฮะมามามา ชนหนึ่งที shockwave อีกหนึ่งครั้งนั่นไงฮะล้มเลยอ้าวเหี้ยตำรวจว่ะอ๋อขับรถผิดกฎจราจรนะตำรวจมาเลยฮะวาร์ปมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ จ๊ะเอ๋สวัสดีเพื่อนอ๋อสวัสดีเออไม่ได้เจอกันนานนะสบายดีไหม โอ้ยไปนะต้องรีบต้องรีบเดี๋ยวเราต้องต้องเสร็จตรงนี้ไปแล้วก็ escape ให้ได้ฮะแล้วเราก็จะไปเขาเรียกอะไรไปแข่งต่อนะครับ อ่ามันวาง ที่กั้นนะมันไม่รู้มันมันเป็นยังไงนะครับอ๋อเอามาแค่นี้เอาเอา map load ฮะไอ้เหี้ยงงฮะตกใจฮะช็อกนะครับ escape อีกแล้วครับ escape แล้วนะครับอ๋อโอเคโอเคโอ้ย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 มางงฮะมางงไอ้เหี้ยนั้นไปไหนแล้วฮะอย่าเพิ่งมาเนาะเออเสียหลักอยู่อย่าเพิ่งมานะฮะโอเคน่าจะโอ้โหมันแสดงว่ามันน่าจะเสียหลักอ่ะเอามันมาแล้วกูไม่น่าทักเลยฮะตายยากจริงนะมึงเนี่ยเออทักปุ๊บมาเลยนะฮะไอ้เมื่อกี้นี่มันน่าจะลดล้มครั้งใหญ่อยู่ครับมาช้าจัดเลยนะฮะ โอเคไปฮะไปอีกหนึ่งจุดหนึ่งไม้ครับอืมซึ่งป่านี่ทำได้สวยนะเกมเนี้ยคือสวยจัดเลยอะ เออผมว่าป่าเนี่ยแบบมันดูสมจริงที่สุดแล้วนะผมในเกมนี้นะครับดูแบบว่าเออ พอเข้าป่ามันจะมีสีมันจะมีโทนสีอ่ะแบบเหมือนในแต่ละที่มันจะมีโทนสีของมันอ่ะเออมันมันดูดีมากครับลงตัวมากนะครับ ซึ่งกูชมเรื่องกราฟิกเกมนี้หลายรอบแล้วนะเออเขาชอบแหละก็มันชอบอ่ะเออมันก็ต้องชอบดิถูกไหมเออไปฮะเออก็อย่าเพิ่งพูดมากเนาะเออมันก็เริ่มตามมาติดๆแล้วนะแต่เส้นชัยตรงนี้ฮะไม่กลัวครับ อ่าคุณดิฟเข้าเส้นชัยด้วยแน่อย่างเท่สราด ไปไหนนะงอนนะงอนตุดบิดไปแล้วนะครับ ซึ่งบ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราก็ นี่เลยก็เข้าซ่อมนิดนึงฮะ ทำไมมันกดแมปไม่ได้วะ เดี๋ยวผมดูได้ไหมอ๋อกดอันนี้ไม่ใช่กดตัว เอ็ม ไม่หากูก็โง่เลยนะครับเดี๋ยวนะไม่เอาไม่เอาตำรวจเออเนี่ยเราแข่งอย่างนี้เนี่ยเออแข่งแบบนี้น่าจะสนุก นะป้า ตรงนี้นี่ก็ค่อนข้างติดวอซีนะครับเล่นเซิร์ฟสยามนะครับผมใครสนใจจะมาเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับไม่ได้โปรโมทไอ้ไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟนะครับแต่ว่าพอดีเล่นอยู่ไงใครอยากจะมาเล่นก็หรือใครเล่นอยู่แล้วก็สามารถมาเจอกันได้นะครับซึ่งก็อยากเจอเรื่องอะไรไงก็คอมเมนต์ถามอะไรก็เอาไอ้เชี่ยตำรวจอีกแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูสายลายพรางก่อนลายพรางลิกลายพราง เออไปก่อนไปกันก่อนเออตำรวจไล่ไปเลยเฮียอืมเดี๋ยวเพิ่งไล่มามาไล่กูแค่นั้นแหละไม่ชอบ เบื่อตำรวจเนี่ย โอเคฮะไออันนี้ไม่อยากแข่งอันนี้มันให้หนีตำรวจผมไม่ชอบ มันยากเออแล้วคือแบบเผลอๆมันจะลากตีนไอ้ตำรวจตัวจริงๆมาด้วยไอ้พวกเป็น ไอ้ไอ้พวกแบบ user อะที่มันเล่นเป็นตำรวจนะครับมันอาจจะมาด้วยนะครับมันก็จะแย่นะครับแย่เลยนะครับโดนจับทีนี่ร้องเลยนะครับ ไอ้เจ็ดพันเนี่ยเห็นตังค์มันจะน้อยนะแต่มันมีค่านะครับเจ็ดพันนี่ก็ตังค์นะเออใช่ไหมเออ โอเคฮะไป กูไม่แข่งแล้วมึงมึงอีกแล้วอ่ะไอ้คันตีอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ shockwave ด้วยหนึ่งทีเหมือนไส้เหี้ย เออบางอาจมาชนะกูทีนึงไม่ยอมไม่ยอมหนูไม่ยอม โอเคฮะซึ่งตอนนี้ก็อุ้ยรถเยอะจังเลย รถเยอะจังเลยไอ้เหี้ยขี่รถสวนเลนด้วยสลัด ขี่สวนเลนนี่มันน่ากลัวนะครับคือแบบว่าแบบมัน เขาเรียกว่าอะไรมันชนง่ายมันมีโอกาสชนง่ายกว่าขี่รถเลนปกตินะครับเพราะมันก็พุ่งมาหาเราไงเออมันจะนะ ปั๊มปงปั๊มนี่เข้าเออเข้าดีกว่าเพราะ shockwave เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นะครับ โอเค จัดไปอันนี้ต้องยูเทิร์นอะไรหรือเปล่าวะ ต้องยูเทิร์นอะไรวะอ๋อต้อง turn around ต้อง turn around โอเคมา เอออ่ะจบนะ อ่ะแข่งไหม อ้าวยังไม่เข้าเออมา อ้าวไอ้เหี้ยให้ยูเทิร์นอะไรอีกอะ แล้วเมื่อกี้กูยูเทิร์นผิดเหรอครับหรือยังไงเมื่อกี้แม่งไม่เห็นลูกศรนะฮะลูกศรอยู่ไหนอ่ามาแล้วฮะเดี๋ยวขอหาที่ดีๆก่อนเออแล้วจอดป๊าบมา ได้สี่พันห้าแล้วครับจัดว่าเด็ดมาแล้วเพื่อนๆทุกคนนะโอ้มากันสี่คัน รวมกูด้วยเนี่ยแหละสี่คันนะฮะมาตีกู shockwave หนึ่งทีฮะโอ้โดนทันคันท้ายฮะ โอ้ยมีหลังปัดนิดนึงฮะ โอเคไปฮะไปเราต้องชนะให้ได้นะครับโอ้รถแม่งมันคันเดียวนี่ครับมัน ไอ้แกมันคู่หูคู่หายกันครับอืม มันไม่ใช่คู่ครับมันต้องเป็นขี้เพราะมันเป็นเลขขี้นะครับเออเนี่ยรถกูแรงอ่ะกู บี เอ็ม ไอ้พวกฟอร์ดเนี่ยอะไรไม่เข้าใจทำไมโอ้ยนี่มันแรงว่ะต้องล่อต้องล่อแล้วโอ้ยในตัดไม่มีฮะกดทำไม โอ้ยโอ้เอาเอาหาเรื่องหาเรื่อง <laughs> มาชนกูเฉยเลยอ้าวไอ้นั่นก็โดนฮะเออบอกแล้วฮะถนนถนนไม่ดีถนนไม่ดีเออมาคันท้ายได้เปรียบฮะโอเคเวลาแข่งแนะนำนะครับอย่าอย่าไปทางลัดเยอะนะครับโอ้เอาเอาเอาอ่ะอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยมันอันธพาลไอ้มันขี่รถขี่รถภาษาอะไรเนี่ยจะมาบงมาเบียดอะไรไม่เข้าใจ เออชนตูดว่าไปอย่างไอ้เหี้ยนี่แม่งเบียดกูแทบจะล้มเลยนะครับ เนี่ยไปแล้วก็ต้องต้องขี่รถถ้าเราขี่รถเลนสวนเนี่ยเออไนตรัสมันจะเพิ่มด้วยนะครับอันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เห็นป่ะพออยู่ในเลนสวนเนี่ยมันจะมันจะอ้าวอันนี้อันนี้เลนธรรมดาครับเออปล่อยเข้าไป เอาขี่ไปเรื่อยๆฮะขี่ไปเรื่อยๆฮะอ่าที่หนึ่งยังไม่ไกลมากครับระยะทาง สองจุดสี่ ไมล์ฮะเออยังไม่มีอะไรมาก แนะนำว่าเวลาเวลาขี่เนี่ยให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อให้ ให้เก็บ checkpoint ให้ครบนะครับอย่าไปทางลัดเยอะถ้าสมมุติเราไปทางลัดแล้วมันพลาด checkpoint ไปนี่คือมึงต้องวนกลับมาเอานะครับเออเนี่ยไอ้ที่มันจุดๆเนี่ยฮะอย่าพลาดนะครับถ้าเห็นทางแยกแล้วอีกทางนึงอ่ะไอ้ที่มันกำหนดไว้มีจุดเนี่ยคืออย่าเพิ่งไปทางแยกอ่ะเข้าใจป่ะเออพูดอาจจะงงฮะถ้ามีจังหวะเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกัน นะครับผม คือแบบมึงจะลัดยังไงก็ได้แต่มึงต้องมาเอา checkpoint อ่ะว่างั้นแหละนะครับ โอเคไปฮะ เห็นไหมเลนสวนเห็นไหมมันจะเขียนว่า oncoming อ่ะเห็นไหมเห็นว่าเลนเลนเลนสวนเนี่ยฮะมันจะทำให้ได้ไนตรัสเพิ่มขึ้นนะครับเป็น extra นะเห็นว่าไนตรัสผมเต็มแล้วโอ้ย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 เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ้าวทางลัดทางอ้าวทำไมมันไม่มี checkpoint อ้าวไอ้เชี่ยกูมาอ้าวกูมาอะไรงี้วะ ไอ้ห่ามันก็ไม่ได้มี checkpoint นี่หว่า เออไม่รู้แหละอ้าวเนี่ยเห็นไหมมันก็จะรีกลับมาเหมือนเดิมฮะ อ๋อ เด็ดเลยเด็ดเด็ดเด็ดดวงเลยอ้าวเกมมันมันรีสักจนแบบเฮ้ยบางทีกูงงเลยนะเออคือทางลัดแบบเมื่อกี้เห็นไหมแต่ว่าอันนี้มันก็จะรีกลับมาเองนะครับมันก็ต้องดูดีๆนะครับซึ่งเมื่อกี้กูก็งงมากเอ้ยไอ้เหี้ยทางเฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยโอ้โหเส้นชัย เหี้ยกูได้ที่หนึ่งเฉยแล้วโอ้โหโดนตำรวจบี้ไงโอ้โดนตำรวจบี้แล้วคือแบบหืมกูนี่แบบมาทีหลังเอ้ยทำไมมันแวบๆวะ โอ้ยแวบๆยังไงไม่รู้แล้วโอ้แต่บ้านอยู่ตรงนี้พอดีครับอืมจัดว่าเด็ดครับ อุ้ยแต่ผมรอ escape ก่อนดีกว่าป่ะเออถ้า escape เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ตังค์เพิ่มนะครับแต่ถ้าตำรวจมากูก็เข้าบ้านไงเข้าใจว่าเออกูว่ารอมีแต่ได้กับได้ฮะ เออนักแข่งมานักแข่งมานี่ไม่ต้องกลัวแต่ตำรวจมานี่ต้องกลัวนะฮะสามหมื่นเก้าดูซิมันจะเด้งมาเท่าไหร่อ้าวมันไม่เด้งเหรอเอ้าตำรวจมาไอสัตว์กูกดแล้วไอสัตว์ <laughs> คือถ้ามันไม่เขียนว่า escape นะครับคือตำรวจมันจะมันมาแล้วมันเข้าวงแล้วละแล้วก็ต้องเข้าบ้านเลยนะครับ โอเคครับได้เท่าไหร่อะสามหมื่นเก้าครับอืมโอเคได้รถใหม่ฮะนี่รถอะไรวะเนี่ย อ๋อเชฟโรเลตฮะเชฟโรเลตรูปบวกเออ โอเคฮะคันนี้นี่ก็น่าจะแรงหรือเปล่าแรง <laughs> คันใหม่มันต้องแรงทุกคันอยู่แล้วป่ะ เออโอเคมาฮะเรียบร้อยนะครับผม
The competition is rising.
ภารกิจต่อไปก็เอาไว้ต่อในภารกิจของนักแข่ง part หน้านะฮะสำหรับ part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะฮะไปแล้วผมสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.